ขอไปเช็คตรงนี้แป๊บนึงนะครับ หวัดดี เอออะไร อ้าวเป็นอะไร มาร้องเพลงกับหนูหน่อย ฮะ ไม่ล่ะ เดี๋ยวนะ กูเคยเห็นไอ้นั่นร้องเพลงแล้วโดนพี่ชายมองหัวเต็มๆ จะลองดูไหมเนี่ย ร้องเถอะนะ แค่คิดก็สยองละ ไม่ แตก กูแตกอ่ะ หาดีจริง อย่างที่บอกกันไปนะครับ ใครที่จะร้องเพลงกับแซนนะ แนะนำถ้าแซนปล่อยเสียงนี้เข้ามามึงตายแน่นอน